วันนี้คุณแม่บอกว่าให้เราพาลูกพาหลานไปวัด วันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยมันไม่ได้อยากไปมันเล่นแต่เกมชวนมันไปมันก็ไม่ไป เราคิดงั้นไม่ได้เลยเอาละอย่างผมนะอ่ะผมขออนุญาตยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งผมมีลูกเนี่ยลูกสาวสองคน ตอนที่เขาเล็กๆเนี่ยแล้วผมก็เชื่อว่าทุกวันนี้เนี่ยด้วยนิสัยที่ผมสอนเขามาแต่เล็กเนี่ยเขายังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง เวลาผมจะออกไปไหนนะสมมติว่าผมจะออกไปธุระออกไปซื้อของออกไปอะไรเนี่ยแรกๆเขาก็จะขอติดไปด้วยติดไปด้วย หลังๆเขาก็รู้แล้วออกไปธุระออกไปเขาไม่อยากไปด้วยละเด็กก็จะไม่ไปด้วย ผมบอกว่าเขาจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ ผมไม่ได้บังคับ แต่มีบางเรื่องที่ไม่ไปไม่ได้ ไม่ว่าจะอยากไปหรือไม่อยากไปก็ตาม เช่นไปพบผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อยากไปหรือไม่อยากไปต้องไป ไม่มีวันนี้หนูไม่อยากไปไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับอยาก สิ่งนี้ต้องไป เพราะฉะนั้นเด็กจะเริ่มฝึกนิสัยนี้มาตั้งแต่เด็ก อะไรที่สามารถไม่ไปดีกว่า ไม่ไปไม่เป็นไร ชวนไปไหนไม่เอาไม่อยากไปไม่ไปได้ แต่บางอย่างไม่ไปไม่ได้ มีไปคืออย่างเดียว ไม่มีทางเลือก ไปวัด ไปทำบุญ ไปปฏิบัติธรรม ไม่ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าใจของตัวเองไม่ใช่หลัก แต่สิ่งที่ควรทำไม่ควรทำเป็นหลัก ทุกวันนี้ผมจะอยู่ที่นี่หรือไม่อยู่ที่นี่ หลานๆยังบินมาแล้วก็มาอยู่กับคุณย่า ไม่เกี่ยวว่าพ่ออยู่ เอ้ยพ่อไม่อยู่นะ เขาก็ไม่พูดอะไร ยังไงหนูก็มา เพราะหนูจะมาหาคุณย่า ไม่ได้มาหาพ่อ เพราะฉะนั้นพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร